สวัสดีครับก็ต่อเนื่องจากคลิปที่ ดีแม็ก ติดลมก็เมื่อกี้นะโอ้โหแบบแก้เครียดแก้เครียด นะครับทดลองแรงบิดนะ <coughs> ครับโดยโชเฟอร์หนุ่มนะเอาคลิปนี้ก็จะมาใส่โบรอนกัน นะเป็นแปลงที่ โคตรเยอะนะแปลงนี้เป็นสุราษฎร์หนึ่งและสองนะทลายเยอะมากนะเป็นที่แปลงแปลงทลายโคตรใหญ่ นะที่เพื่อนคุ้นเคยกันดีนะนี่โบรอนใส่แทรกเตอร์ นะจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ใส่โดยแทรกเตอร์ L สี่เจ็ดศูนย์แปด นะและเครื่องหว่านปุ๋ย FS สามร้อย นะครับ วันที่ใส่เนี่ย วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกห้า นะเดี๋ยวบางคนบอกว่าจะบอกวันทำไมก็คือผมบันทึกไว้นะครับ การลืมนะว่า ยี่สิบสองธันวาคม สองห้าหกห้า เนี่ยเราได้ใส่ปุ๋ยโบรอนนะครับให้กับแปลงทลายโคตรใหญ่ เอาเดี๋ยวไปดูกันว่าวิธีใส่ใส่ยังไงนะครับ ใส่จากนี้ไปเลยก็ได้ เลยรอบ ห้าเจ็ดร้อยห้านะครับ เปิดระดับเจ็ดเลยนะแปลงนี้โคตรดกนะต้องใส่เยอะหน่อย เหมือนเดิมนะเนี่ย เราวิ่งกองทางเหมือนเดิม แปลงไหนที่มีกองทางเยอะๆเราก็ใส่กองทางแปลงไหนไม่มีก็ไม่เป็นไร นะ โอ้โหเจองูด้วยนะนี่ก็ประมาณนี้แล้วกัน นะแปลงนี้เป็นแปลงทลาย โคตรใหญ่นะครับที่บรรทุกกันเมามัน นะครับก็ นี่เราจะใส่บริเวณกองทางวิ่งซ้ายขวาก็ได้เหมือนกัน นะครับ <coughs> นะใส่เยอะหน่อยแปลงนี้เพราะว่าโคตรดกเลยนะ รถสองสามรถบรรทุกกันเมามันนะนี่ดูดีแม็กเรากระฉูดกระแฉดกันเลยทีเดียวเชียว ได้ร่องน้ำใหม่ นะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้กันคลิปต่อไปก็น่าจะเป็นยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์กับศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะโบรอนก็ประมาณนี้นะได้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม